สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องทวีลาภ THO อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศดีๆยาม บ่ายสองบ่ายสองครับวันนี้ เข้าสวนครับวันนี้ยังไม่มี ทีท่าว่าฝนจะตก แต่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมครับที่นี่ <coughs> ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้ครับ วันนี้ก็มาทำกิจกรรมที่สวนนะครับผม วันนี้ก็มาทำกิจกรรมที่สวนขออนุญาตใส่หมวกนะครับ กันแดดกันฝนกันลม หลักๆจะเป็นกันแดดนะ ใส่หมวกสักหน่อยนะครับ เข้าไร่เข้าสวนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมยูนิฟอร์มในการทำงานนะครับ เสื้อผ้า หมวกนะครับ เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว รองเท้าบูทนะครับผม เครื่องดื่มชูกำลังก็กองเต็มเลยครับ <coughs> โอเคครับวันนี้ก็ จะมาทำค้างนะครับผม ทำค้างต้นแก้วมังกรนะครับ ก็เตรียมมาแล้วนะครับ เจาะไว้สอง สองล้อรถนะฮะ ล้อรถจักรยานยนต์นะครับ เอาไว้กันล้อหนึ่งนะฮะ ทั้งหมดก็จะมีสามสิบนะครับผมแล้วก็เอาเชือกฟางมาด้วย นะครับ เชือกฟางก็จะมามัดกิ่งแก้วมังกร ตรงนี้ก็ ยางรถยนต์นี่ก็จะทำ ค้างแก้วมังกรนะครับผม วันนี้ เอาฤกษ์เอาชัย เอาซะหนึ่ง หนึ่งต้นก่อนครับ ต้นไหนที่ยาวๆผมก็จะเอาต้นนั้นนะครับผม โอเค เราเดินดูสวนไปด้วยกันครับ รวมถึงเอาค้อนมาด้วยครับวันนี้ค้อนกับมีด ค้อนกับมีดนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนบรรยากาศ แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับวันนี้ วันนี้แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ดูนะท้องฟ้า ก็ยังมีเมฆ เมฆเยอะอยู่ฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับผม เรามาดูแตงไทยกันดีกว่า ผมว่าผมเห็นแตงไทย เห็นแตงผม แตงที่แม่ปลูกออกลูกแล้วนะครับ นี่ ออกลูกแล้ว นะครับ นี่ ต้นนี้ อันนี้ออกเท่าไหร่นี่ออกลูกแล้วแตง ออกแล้วหนึ่งลูก ก็ออกดอกเยอะอยู่พอสมควรครับ แต่ไม่รู้จะออกกี่ดอก อียาไม่เห็น เอาออกซะหน่อย กิ่งแก้วมังกร นะครับ ด้านล่าง สองอันเลย ก็จะออก นะครับเอาแต่ด้านบนไว้นะครับ นี่ กิ่งแก้วมังกรนะครับผม เด็ดออกเรื่อยๆฮะ เราจะเอาแค่ด้านบนไว้อย่างนี้ฮะแล้วก็อย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวก็จะมัดติดนี้ซะหน่อยนะฮะอันนี้ ส่วนนี้ก็แตกยอดอันนี้ยังไม่ทำค้างนะครับให้เขาเลื้อยขึ้นมา ใหญ่ๆยาวๆสูงๆซะหน่อยเดี๋ยววันนี้จะเอา ขี้วัวใส่ด้วยครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาขี้วัวใส่โคน โคนแก้วมังกรซะหน่อย นะครับดูสิว่าออกลูกอีกไหม ออกลูกอีกไหมเห็นแค่ลูกเดียว นะครับ ของเอ่อ อะไรนะ เอ่อ แตงไทยนะครับโอ้โหนึกยากแตงไทย โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับผม อันนี้ก็อีกหนึ่งอันนะครับแต่ยังไม่ทำค้างให้เลื้อยขึ้นไปยาวๆนะขึ้นไปสูงๆก่อน ต้นนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันเราให้เลื้อยขึ้นไปสูงๆเราก็จะทำค้าง นะฮะ แต่อันนี้ผมจะทำค้างเลยฮะต้นนี้ เสาต้นนี้ก็จะทำค้างเลยเพราะว่าเลื้อยขึ้นสูงแล้วนะครับจะทำค้างใส่ละนะฮะ เดี๋ยวก็จะตัดยอดเขาซะหน่อย นะครับผม อันนี้คงไม่ตัดหรอกผมว่า หรือว่าจะตัด เดี๋ยวรอดูก่อน นะฮะบางทีอาจจะตัด โอ้หนาม หนามแก้วมังกรนะครับผม สวัสดียามบ่ายๆนะครับโอ้ ต้นข้าวโพดก็เจอหนอน เจอหนอนเข้าไปแล้ว หนอนแทะนะฮะ มีหรือเปล่าเนี่ย มีหนอนหรือเปล่าเนี่ยนี่ หนอนเริ่มแทะแล้ว เริ่มเข้ามากินข้างในแล้วฮะ หนอนต้นข้าวโพดปลูกไว้กินครับ ปลูกไว้กินไม่ได้ปลูกไว้ขายข้าวโพด นะฮะ นี่ต้นหนึ่งนะครับ ส่วนฝนตกไปเมื่อวานก็ น้ำก็แห้งไปแล้วฮะหมดแล้วน้ำ ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวสักพักใกล้ๆสิ้นเดือนก็จะใส่ปุ๋ยซะหน่อยครับผม วันนี้ก็มาใส่ค้างแก้วมังกรซะหน่อยนะครับรวมถึงจะใส่ปุ๋ยแก้วมังกรด้วย ใส่ที่โคน ซะหน่อย ดึงหญ้าซะหน่อย โอเคครับวันนี้ผมก็อยู่ที่สวนนะครับผม อยู่ที่สวน เข้าสวนตอนบ่ายๆตอนบ่ายๆจะเข้าสวนครับผม เช้าๆก็จะอยู่ที่บ้านเดี๋ยวบางที ถ้าเสร็จจากสวนแล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดหญ้าที่ทุ่งนาเลยครับตัดหญ้าตัดคะนา โอ้อะไรกินเนี่ย โอ้ หมาแทะหรือเปล่า มะม่วง ส่วนต้น ส่วนต้น นี่เจอลมไปเมื่อวานนี้ เซเลย นะครับ เดี๋ยวดูนี่กันฟักทอง ฟักทองทำไมเลื้อยไปฝั่งนู้นนะ แต่เก็บฟักทองมาฝั่งนี้สักหน่อยสิ ให้เขาเลื้อยมาฝั่งนี้ครับ ฟักทอง ฟักทองก็มีนะในสวนเรานะครับผม นี่ฟักทอง ฟักทองกล้วยไข่นะฮะอยู่ด้วยกัน นะรวมถึงต้นพริกด้วยนะครับ แล้วก็ดาวเรืองดาวเรืองกำลังโตครับที่เอามาปลูก ในสวนดาวเรืองก็กำลังโตเลย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับผม ก็เดินดูสักหน่อยวันนี้ ฝนยังไม่ตกถ้าฝนตกก็อยู่ยากครับ ฝนตกก็อยู่ยากสักหน่อย นะฮะ สวัสดีก็กล้วยไข่ กล้วยไข่ก็ ลูกเล็กๆนะครับผม กล้วยไข่ก็ลูกเล็กๆนะฮะ กล้วยไข่ก็กำลังงามเลยเจอฝนเข้าไป กำลังสวยเลย นะครับในสวนเราด้านบน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียวนะครับส่วนด้านล่าง ประเภทของกล้วยนะครับแล้วก็จะมีแตงไทย พวกแตงไทยพวกฟักทองแล้วก็มีลูกฟักด้วย ฟักผมก็ปลูกไว้ฟักทองก็กำลังขึ้นแตงก็กำลังขึ้นนะครับผม เดี๋ยวดูว่าเราจะได้เก็บผลผลิตกันหรือเปล่านะครับผม โอเคครับขออนุญาตทำค้างใส่แก้วมังกรสักหน่อยครับผมอุปกรณ์ผมก็เตรียมมาเรียบร้อยรวมถึงจะมัดแก้วมังกรเป็นบางต้น บางส่วน บางส่วนด้วย ค้าง ก็นำมาแล้วนี่ โอเคครับขออนุญาตทำก่อนครับผมเดี๋ยวทำเสร็จจะถ่ายรับชมอีกทีนะครับ การทำค้างก็ไม่ยากครับ เอายางรถยนต์มาแล้วก็เจาะรูหนึ่งด้านอย่างนี้ฮะเจาะรูหนึ่งด้าน ลักษณะนี้นะครับผม ลักษณะนี้ของรู เหล็กก็อยู่ที่ เป็นเหล็กป้องอ้อยครับ เหล็กป้องอ้อยที่เป็นข้อๆฮะ เหล็กป้องอ้อยที่เป็นข้อๆนะครับ เจาะรูสว่านเจาะรูแค่ด้านหนึ่งด้านหนึ่งไม่ต้องเจาะก็ได้ฮะเอาไว้ลักษณะนี้ เอาไว้ลักษณะนี้สี่เหลี่ยมกากบาทนะครับผม ของค้างแก้วมังกรแล้วเราก็จะไปเสียบใส่เลยวันนี้ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำก่อนครับ ไม่ยากครับอุปกรณ์ เหล็กเส้นนี้ก็ราคาไม่เท่าไหร่ ส่วนพวกยางรถยนต์ก็ไปขอ เอ่อ อู่ซ่อมมอไซค์พวกร้านซ่อมมอไซค์ต่างๆก็ไปขอเข้ามานะครับ ถ้าซื้อก็เส้นละบาทสองบาทก็ว่ากันไปฮะ ลงทุนไม่เยอะครับในการทำนะฮะ หลักๆก็จะเป็นเหล็ก แล้วก็ เสาแก้วมังกรนะครับผม ส่วนพวกแก้วมังกรก็ไปขอญาติๆมานะครับผม เขาปลูกแก้วมังกรไว้สองสามต้นก็ มันหลายปีก็ จะออกเอ่อไอ้นี่เยอะหน่อยนะครับผมออก กิ่งเยอะหน่อยเราก็ไปขอตัดมานะครับผม ได้ทั้งแก้วมังกรอิสราเอล พันธุ์สีเหลือง พันธุ์สีแดงข้างในสีแดงแล้วก็ ข้างในสีขาวปะปน คละเคล้ากันไปครับ พูดถึง ต้นแก้วมังกรนะครับผม โอเคครับขออนุญาตไปทำก่อนครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ ใส่ค้างนะครับ แก้วมังกรไปที่เรียบร้อยนะครับ ชุดปฏิบัติงานของผมก็เป็นประมาณนี้ครับในการทำงานของทุกวัน นู่นฮะ ยายแอมกำลังใส่ปุ๋ยพริกครับผม แม่กำลังใส่ปุ๋ยพริกอยู่ เดี๋ยวฝนตกเนี่ยฮะฟ้าก็ร้องครึมๆเดี๋ยวฝนตก ปุ๋ยก็ลงร่องหมดครับ หญ้าในร่องก็สวยเลยฮะแต่พริกก็เหมือนเดิมนะครับผม โอเคให้แกทำไปครับ นี่ฮะ ค้างแก้วมังกร หนึ่งต้นในสวนเราเสร็จแล้วนะครับ รออีกยี่สิบเก้าต้นทีนี้ฮะทั้งหมดในสวนเรามีทั้งหมดสามสิบต้นต้นแก้วมังกรของเรานะครับผม นี่ก็เป็นหนึ่ง ในจำนวนสามสิบต้นนะครับแต่เราก็ทำค้างใส่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในสวนเหมือนเดิมครับ ก็จะมีชาวบ้านขี่รถอีแต๊กผ่านไปผ่านมาในสวนเรานะครับผม ก็อยู่ประมาณนู้นนะครับผม ฟ้าก็ยังเราครึมๆเดี๋ยวผมก็จะใส่ปุ๋ยด้วยครับ ใส่ปุ๋ยในสวนปุ๋ยขี้วัว ใส่ไปในโคน ต้นแก้วมังกรนี้เลยครับ บำรุงให้เขาสักหน่อยนะฮะ ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าเสมอผมก็ใส่ไปแล้วนะครับผม ทุกๆเดือนแต่ตอนนี้ก็จะใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ ก่อนเริ่มทำการปลูกผมก็ใส่ปุ๋ยขี้งูไอ้ปุ๋ยขี้ควายแล้วก็ เอ่อ ขี้หมูครับแต่ละต้น วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยขี้วัวใส่บางๆครับใส่ไม่เยอะ นี่ก็คือถุงขี้วัวของผมนะครับผม นี่ก็คือถุงขี้วัวของผมแล้วก็ ถังบรรจุปุ๋ยขี้วัวนะครับผมนี่ ถังสีครับอุปกรณ์ชิ้นไหนที่เราสามารถนำมาใช้ได้เราก็เอามาใช้ฮะในสวนเรานะครับ บางอย่างก็ไม่ต้องซื้อต้องหาครับ พวกขี้วัวนี่ก็มีญาติเขาเลี้ยงควายอยู่ฮะเดี๋ยวเขาให้ไปกรอกเอาเดี๋ยวผมก็จะไปกรอกเอาขี้ควายมาไว้นะครับก็จะมาใส่โคนต้นพวก กล้วยนะครับผมในสวนกล้วยต่างๆที่ยัง ใส่เป็นถุงเป็นถุงไปเลยครับ มีสามสิบต้นก็สามสิบถุงใส่เข้าไปนะครับโอเคขอทำภารกิจ ใส่ปุ๋ยโคนต้น แก้วมังกรก่อนนะครับผมทุกคนนะฮะ เดี๋ยวทำกิจกรรมในสวนอีกเช่นเคยครับฟ้าก็ร้องครึมครึม เมฆก็แต่ก่อน มานี่ก็เมฆใสๆขาวๆตอนนี้เมฆเริ่มมืดแล้วฟ้าก็เริ่มร้องละคำรามละครึมครึมแล้วครับผม โอเคครับผมขอทำกิจกรรมก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ่ายรับชมอีกทีหนึ่งครับผม กิจกรรมในสวนก็มีประมาณนี้ทุกวันนะครับแต่ก็มีความสุขนะครับผมโอเคครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ขณะนี้ก็สี่โมงเย็นนะครับน่าจะเกือบเกือบสี่โมงเย็นแล้ว ครึมฟ้าครึมฝนมาแล้วครับครึมคำครึมคำทั้งลมทั้งฝนเริ่มมาแล้วครับนุ่น ดูนั่นฮะดูยอดไม้ซะก่อน เอ็นเลยปิวเลย ฟ้าก็ร้องร้องครึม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 นะครับผม เมื่อกี้ผมก็ใส่ปุ๋ยไปครับนี่ ใส่ปุ๋ยแก้วมังกรไปขอพักเบรกซะหน่อยครับ พักเบรกซะหน่อย แล้วก็น่าจะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับวันนี้ วันนี้ก็มาใส่ขาแก้วมังกรรวมถึง ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ บริเวณต้นแก้วมังกรผมด้วยนี่ฮะ โอเคครับ โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงอยู่สวนอยู่ไร่เหมือนเดิมครับ เกษตรทำซะนะครับผม มีกินมีใช้ตลอดนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับโอเคครับตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับผมบรรยากาศให้เลยวันนี้ บรรยากาศฝนตกในสวนนะฮะ ช่วงเย็นๆนะฮะตอนนี้เวลาน่าจะอยู่ที่สี่โมง เดี๋ยวดูนาฬิกาครับ สี่โมงครึ่งนะครับผมสี่โมงครึ่งฝนก็ตกแล้ววันนี้ ในสวนเรา โอ้ฝนดีจริงๆใส่ปุ๋ยเข้าไปอ่ะปุ๋ยขี้วัวเข้าไป โอเคครับวันนี้ผมก็น่าจะ พอแค่นี้ครับผมเพราะว่าบรรยากาศเริ่ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วฝนตกแล้วนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ